เป็นคอร์สที่บรรจุเนื้อหาที่ลงตัวมากระหว่างแกรมม่าและการฝึกหัด เพราะเราจะไม่เน้นแกรมม่ามากจนเกินไป รู้ว่าผู้เรียนส่วนมากเนี่ย รู้ว่าผู้เรียนส่วนมากเนี่ยได้เรียนแกรมม่ามาเกือบทั้งตลอดชีวิตแล้ว แต่สิ่งที่คุณขาดไปก็คือ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะ kru som จะพาพวกเรามาฝึกพูดภาษาอังกฤษจากคอนเซปต์ที่ง่ายๆ นั่นก็คือการขึ้นต้นประโยคคำถาม are you กับ do you are you กับ do you สังเกตดูเวลาพูดว่า do you พูดให้มันธรรมชาติเสียงมันจะรับกันเป็น do you do you สามสี่อ่า do you ว่ามีการใช้ต่างกันยังไง วันนี้เรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะไหนลองถามดูซิว่าคุณเป็นผู้หญิงต่างจังหวัดหรือคุณเป็นผู้หญิงในเมือง จะขึ้นต้นประโยคด้วย are you หรือ do you อ่ะให้เวลาแต่งประโยคค่ะ เฉลยค่ะ Are you a country or city girl? ตูบเลิกเฮาได้แล้วครูสอนอยู่ นั่นเองค่ะ เอาล่ะ Stop barking, I'm teaching พูดกับหมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นประโยคนี้นะคะไม่ต้องสงสัยคำว่า girl ถ้าเกิดไปเปิดอีกแปลว่าเด็กผู้หญิงใช้คำว่า girl แปลว่าผู้หญิงได้ด้วยค่ะ หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายก็ boy. Are you a country or city boy? นั่นเองค่ะวู้เก่งมากเลยใครที่ตอบถูกอ่ะประโยคที่สองคุณไม่เบื่อหรอ เวลาคุณอยู่ต่างจังหวัดคำว่าเบื่อคือ bored bored ขึ้นต้นประโยคด้วย are you หรือ do you Are you ตรงนี้เพราะ bored เป็น adjective ดังนั้นเราก็ตักเอา are you มาใช้กลายเป็น are you bored? คุณเบื่อไหม แต่คราวนี้เป็นประโยคคำถามแบบปฏิเสธ you เอา not มาปักไว้เลย Are you not bored? Are you not bored? ตอนนี้คุณ when you stay in a countryside นั่นเองค่ะ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกันดูซับบางส่วน สาม สี่ Are you not bored when you stay in a countryside? นั่นเองค่ะ ความต่างของคำว่า stay กับ live นะคะ ใครที่สงสัยนะ stay ก็คือการอยู่แบบระยะสั้นไม่ได้มาปักหลักอยู่อ่ะครูส้มเองก็ยังไม่ได้ปักหลัก เพราะว่าจริงๆก็ยังตัดชีวิตในเมืองไม่ได้หรอกนะคะยังชอบเที่ยวอยู่ ดังนั้นใช้คำว่า stay แต่ถ้าเกิด live แปลว่าอยู่อาศัยทำงานอยู่ที่นั่นทำมาหากินอยู่ที่นั่น ปักหลักอยู่ที่นั่นนั่นเองค่ะ So I'm still considering where to live. Okay, but currently I'm staying in the countryside in นครพนมเด้อค่ะเด้อเอาล่ะ เอาคำถามเกี่ยวกับโควิดโควิดกันหน่อยนะคะ อยู่ในเทรนด์ยังออกไปเที่ยวไม่ได้ ก็เลยถามคุณส้มว่า คุณติด คุณติด คุณติดหงักอยู่ที่บ้านหรอคำว่าติดใช้คำว่า stuck stuck นี่ใบให้เป็น adjective อยู่จะใช้ are you หรือ do you เริ่มค่ะไก่ยังมีส่วนร่วม อ่าก็จะได้ Do no are you are you stuck at home? Are you stuck at home นั่นเองค่ะ stuck at home แปลว่าติดหงักอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไม่เชิงนะคะ Actually not at all. I can go to Bangkok. I can visit my friends, but I choose to stay with my parents at the moment. เป็นลูกที่ดีนะคะอยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่ก่อน เมื่อกี้ครูเอ่ยปากพูดถึง parents parents ที่แปลว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะไหนลองถามซิว่าอ้าวคุณอยู่กับพ่อแม่หรอ คุณอยู่กับพ่อแม่หรอ จะได้ว่ายังไง do you หรือ are you เลือกให้ถูก ประโยคนี้นะคะจะได้ do you do you do you live with your parents? Do you live with your parents? คราวนี้พูดเรื่องของการอยู่อาศัยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอ่ยปากถามว่าคุณชอบอยู่กับพ่อแม่หรือเปล่า Do you หรือ are you? Do you ตรงนี้การถามว่าชอบไหมนะคะ Are you like ไม่ได้ไม่ได้ Do you do you like do you like live with your parents? เออนี่ก็ถูกแล้วแต่ยังไม่ถูกทั้งหมดนะคะ you ผันตามหลัง like ผันเป็น ing Do you like living with your parents? Do you like living with your parents? เก่งมากเลยค่ะอ่ะคราวนี้มีความฉงนสนเท่อยากรู้เพิ่มว่าอ้าวตกลงครูมีงานทำหรือเปล่า คุณกำลังว่างงานอยู่ หรือคุณทำงานให้ตัวเองคำว่าว่างงานเนี่ยจริงๆอยู่ใช้คำว่า unemployed unemployed ได้แต่มันก็จะไม่สุภาพมากถ้าเกิดเอาไปถามกันแบบซึ่งๆหน้า ฟังดูแบบทื่อๆนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นภาษาคนคุยกันสองคนนะคะ เราจะใช้คำว่า between jobs between jobs อ่าอย่าแปลตรงตัวนะคะ ระหว่างงานคือเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอางานไหนเยอะเหลือเกิน จริงไม่ใช่ค่ะ ว่างงานนะคะ ถามซิว่าคุณกำลังว่างงานอยู่หรือว่าคุณทำงานเองทำงานเองใบ้ให้ก็ได้ self employed
Self-employed.
ที่กำมืออย่างเงี้ยลุ้น <laughs> กำมือแน่นเลยอ่ะใครตอบถูกปรบมือให้ล่วงหน้าขอกรี๊ดนะคะ ถึงไม่ถูกทั้งหมดก็ยังขอกรี๊ดอีกนะคะ เพราะเริ่มเป็นการฝึกสร้างประโยคแล้วเอาไปใช้พูดได้จริงๆนะนี้การันตีแล้วว่าถ้าคุณฝึกพูดบ่อยอย่างเงี้ย เวลาคุณไปใช้คุณจะคล่องขึ้น แต่ก็ถามว่าคุณจะฝึกได้บ่อยแค่ไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองในการสร้างนิสัยการฝึกและเอาใจใส่ในการแต่งประโยคนั่นเองค่ะ พูดยาว ตรงนี้ตอบเป็น are you นะไม่ใช่ do you ก็จะได้ are you between jobs or self-employed? Are you between jobs or self-employed? เอ้าไก่ตีกัน ครูก็ตกใจอย่างเงี้ยอยู่กับธรรมชาติใครบอกว่าน่าเบื่อ จริงมันมีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวหมาไล่กัดไก่เดี๋ยวไก่ตีกันเอง เดี๋ยวควายไล่ขวิดคนเยอะไปนะอ่ะดึงกลับเข้าเรื่อง Are you between jobs or self-employed?
ใครที่พูดได้โดยที่ดูซับบางส่วนที่ครูให้ หรือแบบมองที่อื่นแล้วไม่ดูซับเลยเนี่ยอยู่กำลังก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ดังนั้น there's no progress without struggles ถ้าเกิดมันไม่ผ่านความลำบากในการฝึกตรงเนี้ยคุณจะไม่ดีขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันดีขึ้นแสดงว่าคุณผ่านขั้นลำบากไว้แล้ว อยากจะถาม kru som แบบเจาะใจนิดนึงว่า คุณเนี่ยมีความสุขจริงๆหรอที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างจังหวัด หรือคุณขี้เกียจไปหางานในกรุงเทพ ตรงนี้เป็นการใช้ are you ครูใบ้ให้เลยนะคะ เป็น are you และคั่นด้วย or ดังนั้นมีประโยคหน้าและประโยคหลังคั่นด้วย or จะได้ว่าอะไรคะ Are you really happy living in a countryside or lazy ใช้กับ or เหมือนกันเลยค่ะ Or are you lazy to go look for a job in Bangkok? โอ้โห เอ็ม จี ทำไมมันยาวแบบนี้ อยากจะบอกว่าเป็นคำตอบที่ไม่ได้fix ว่าจะต้องเหมือนกันทุกคำเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ ออกเสียงพร้อมครู สาม สี่ Are you really happy living in a countryside or are you just lazy to go look for a job in Bangkok? นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นคำถามแทงใจดำครูมากเลย เออเดี๋ยวครูต้องมาถามตัวเองอีกตกลง เรามีความสุขจริงหรือเปล่านะ หรือเราแค่ขี้เกียจไปหางานอยู่กรุงเทพ หลายคนที่ดูวิวรอบข้างครูนะคะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวๆทั้งนั้นเลย แอบสงสัยหน่อยสิ แล้วก็ถามมาว่าคุณปลูกอาหารกินเองหรอ ฝรั่งมีวลีการปลูกอาหารเองนะคะ ก็คือ grow your food grow your food ลากเสียงยาวๆนะคะ ไม่งั้นจะเดือดร้อนเลย foot ไม่ได้นะคะ เราจะไม่กิน foot เพราะ foot คือ food food โอเคดังนั้นถามครูซิว่าคุณปลูกอาหารกินเองเหรอ จะใช้ do you หรือ are you Do you นั่นเองค่ะ เพราะ grow เป็นกริยาที่ไม่ผันปกติใช่ไหมดังนั้นใช้กับ do you ก็จะได้ Do you grow your own food? Do you grow your own food? ครูส้ม นั่นเองค่ะ เย้ เดี๋ยวต้องขอเช็คก่อนนะคะว่าที่ปลูกมาเนี่ยใช่ของครูส้มสักต้นไหม <laughs> ต้องยอมรับเลยค่ะว่า I do not have green fingers ครูไม่มีนิ้วเขียว เห็นไหมไม่ใช่สีเขียว ครูพูดเรื่องอะไรอ่ะ อันนี้มันแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ to have green fingers ความหมายจริงๆ แปลว่าความสามารถที่ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็งามนั่นเองค่ะ It's a natural ability in growing plants นะคะ หรือว่า I don't have a green thumb ฉันไม่มีหัวแม่โป้งสีเขียว นั่นคือปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะ แต่ให้ถากให้ถอนเนี่ยได้ <laughs> เห็นอยู่รายล้อมไปด้วยสีเขียวแบบนี้ถามเลยว่าคุณเนี่ยมีสุขภาพดีหรือเปล่าคำว่าสุขภาพดีขอให้คำนี้ค่ะ healthy healthy แปลว่าสุขภาพดีงามแข็งแรงนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า strong ก็ได้ ใช้คำว่า healthy คือความมีสุขภาพดี เป็น adjective จะเลือกใช้ are you หรือ do you Are you Are you healthy? Are you healthy? นั่นเองค่ะ Yes, I am. ใช่ค่ะ ดิฉันแข็งแรงมาก ๆ เลย และคำว่า healthy นี้นะคะที่เป็น adjective มันก็ยังเอาไปใช้ถามเรื่องความแข็งแรงทางจิตด้วยนะคะ ถ้าเกิดถามแข็งแรงทางจิตก็คือ mentally healthy ถ้าแข็งแรงทางกายภาพก็คือ physically healthy ถามคุณส้มให้ละเอียดกว่าเดิมนะคะว่า คุณเนี่ยมีสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่แข็งแรงจริง ๆ หรอ จะได้ว่ายังไงคะอันนี้ challenging มาก ๆ ห้ามงงค่ะ ต่อพยายามต่อ ก็จะได้ว่า are you เหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าอยากถามว่าจริง ๆ หรอ you ก็เอา really มาไว้หลัง are you ได้เลยง่าย ๆ นะคะ ก็จะเป็น are you really Are you really mentally and physically healthy นั่นเองค่ะ และประโยคสุดท้ายค่ะ ก็คือเอาตัวเดิมมาทำให้มันยาวขึ้น อยากจะถามว่าคุณแน่ใจหรอว่าคุณเนี่ยแข็งแรงดี คุณแน่ใจหรอ you จะเอาอะไรมาไว้หน้าประโยค Sure ใช่ค่ะ นี่กำลังบอก เฉลยนะคะ Are you sure that Are you sure that that นี่จะหลบหรือไม่หลบก็ได้นะ Are you sure you're healthy? Are you sure that you're healthy? นั่นเองค่ะ Yes, I am. Look at me. ดูสิคะ แน่นอนฉันแข็งแรงมากเลยนะทั้ง mentally and physically ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ครูก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้เรามีคอร์สออนไลน์ตลอดชีพ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และไฮไลท์ของคอร์สนี้ก็คือสามารถทวนได้ตลอดชีพ แล้วก็จะมีการเพิ่มอัปเดตเนื้อหาให้ตลอดด้วยนะคะ และยังมีแจกและแถมนะคะ เป็นอีบุ๊กเล่มนี้ นี้และนี้เรียกได้ว่าใครที่เคยพลาดไปในรอบโปรโมชั่นก่อนๆนะคะ สมัครวันนี้ยังเคลมได้ทันนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกเก่าสมัครไปนานแค่ไหนก็สามารถมาเคลมได้ทั้งหมดฟรีเลยล่ะค่ะ เป็นคอร์สที่บรรจุเนื้อหาที่ลงตัวมากระหว่างแกรมม่าและการฝึกหัด เพราะเราจะไม่เน้นแกรมม่ามากจนเกินไป รู้ว่าผู้เรียนส่วนมากเนี่ย รู้ว่าผู้เรียนส่วนมากเนี่ยได้เรียนแกรมม่ามาเกือบทั้งตลอดชีวิตแล้ว แต่สิ่งที่คุณขาดไปก็คือการฝึกเอาคำศัพท์ที่รู้แล้วเป็นพื้นฐาน และหลักแกรมม่าทั่ว ๆ ไปเนี่ยมาจัดเรียงเป็นประโยคสื่อสาร ตรงนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณฝึกคิดเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้ไวขึ้นโดยไม่ต้องพึ่ง Google นั่นเองค่ะ หรือใครที่ชอบเรียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกอาทิตย์ไม่อัดแน่นจนเกินไปนะคะ ก็ติดตามได้ที่ YouTube English Fit and Firm Facebook English Fit and Firm แล้วก็ Instagram นะคะ Eng ส้มโอค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังชอบใช่อย่าลืมไลค์แชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอไปหมาข้าวให้แม่กันค่ะ และนี่แหละค่ะคือชีวิตที่อยู่ในต่างจังหวัดของ kruส้มนะคะ จะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำ house chores
House chores.
ที่เรียกว่างานบ้านนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ